ค่ะ
อืม
ป้าดอีนี่กูว่ามึงบ่น่ามาหาหมอจนนี่ดอกกูว่า
เอาที่กูไปหาหยังสัตว์
กูน่ะไปหาสัตวแพทย์พุ่น
พอมึงติดจีพุ่นจะสิให้กูไปพ่น
ว่าโชไปหาแม่เบิ่งพุ่น
แม่กูตายแต่โดนแล้ว
เอาแม่กูก็ตายแล้วอีนี่
โอ้ย
อ้าวสองคนนี่แม่ไม่ไงแหลม
ยัง
แม่งตายอ่ะ
เออแม่กูตายเดี๋ยว พ่อมึงตาย
กูว่าอย่ารับอย่ารับหลายโทรศัพท์นั่นมัน
เป็นหยัง
เออเนี่ย
อ่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
อันพ่อมันแจกเขา
พ่อมึงตายมือก่อนนี่
อ่าคุณยายแหลมค่ะอย่าทะเลาะกันค่ะเอาอุจจาระมาส่งค่ะ
ไม่มีค่ะ
อ่า
ผู้ใดว่าลิงขี่เป็นจักเช่นนั่นดิ
ไม่มีอุจจาระมาตรวจแล้วคุณหมอจะตรวจยังไง
โอ้ยที่จริงใส่ก็เตรียมไว้แล้วล่ะค่ะใส่ตลับไว้แล้วเอาไปไว้ใกล้ๆกับตู้กับข้าวหลานมันคิดว่าเป็นแก้วบองมาเลยห่อไปกินโรงเรียน เอาไปแจกครูกินเซยเหมือนอ่อนหลอดไม่ได้เอามาเลยค่ะเอาตอนนี้ไหมค่ะเอาใหม่ไหม
นี่ละนี่ละกูพอหลานมึงเนี่ยละกูเสียเปรียบอยู่มือเนี่ย
ทำไม
กูเห็นมันถือกระรับอยู่กูก็มีมะขามอยู่สองฟักเนาะกูว่ามันแก้วกูก็ขอคุยตัวเนาะ แม่มึงเอ้ยมันคือบ่มีพริกจักหน่อยเนาะสันดอก
กูกินเข้มๆเด้ ว่าปะ
มันจางไปหน่อยนึง
เอาไม่เป็นไรค่อยเอามาส่งทีหลังก็ได้ค่ะ
อ่า
แล้ว อาขอตรวจสุขภาพหน่อยแล้วกันนะคะ
อืม
โอ้ยตรวจลิงมานี่
ยายแหลมคะวันนี้ยายแหลมเป็นอะไรมาคะ
เป็นคนค่ะ
ยายแหลมนี่เจ็บป่วยอะไรไหม
คุณหมอคะ
คะ
หนูนอนไม่ค่อยจะหลับกระสายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืน
ฉีดยาให้มันตายไปเถิดหมอ
แม่มึงเจ๊ถ้ากูสิอยากตายกูสิมาหาแม่หมอตีปลอบ
เอากูก็อยากเห็นคือกันว่ามันลิงตายมันจะอยู่ท่าไหนวะ
โอ้ลิงตายก็ยิ่งแขกแทรกขึ้นก็พอมึงตายน่ะ
อ๋อ
ทำกันแล้วก็แม่มึง
พ่อ
อ่าใจเย็น
หัวยัง
แม่งตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเหยียบปากมึง
ๆพอแล้วพอแล้วอย่าทะเลาะกันนะคะคุณยายใจเย็นๆแค่นอนไม่หลับใช่ไหม
โอ้ยมีหลายอย่างนำกันอยู่ค่ะ
แล้วเป็นอะไรอีก
โอ้ยสงสัยกับพ่อเป็นลำไส้ค่ะ
กระเพาะเป็นลำไส้อาการเป็นยังไง
โอ้ย กินข้าวนี่ก็กินไม่ค่อยได้
เออ
กินหลายก็ยึงกินน้อยก็ยึง แน่นท้องแน่นหัวผู้คอจอรอ
เออ
นั่นแหละกูรู้จักแล้วนั่นไม่ต้องหมอบอกกูก็รู้
เป็นอะไร
สงสัยหัวใจเริ่มเข่าปอด
โอ้
ไม่ใช่
มันไม่มีโรคนี้หรอกค่ะ
ถ้าเป็นหลายอย่างแค่
เป็นยัง
มันแสบ
ฮะเดี๋ยวมึงตาย
เอาเป็นจุกนิดหน่อยก็เป็นกระเพาะใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ไปรับยาเลยก็แล้วกันค่ะ
โอ้ย
อืม
ไปช่องเก้าไหมคะ
จะ
เอา
เอาแล้วคุณยายจะไปช่องเก้าทำไมคะ
อาศัยวันอาทิตย์จะได้ดูมวยด้วย
ได้
โอ้
เอาอยากไปช่องไหนก็ไปแล้วกันค่ะอ่ะ
เออ กูว่ามึงไปช่องเก่ามึงอย่าลืมไปดูรายการนี่ด้วยแหลม
รายการอีไร
แดนสนธยา
เขาเห็นอย่างกูไม่เคยเห็นยังเทีย
ไหวลิงหลายหลาย
ว่าไปใส่มาใส่ปากดีดี
เอ้ยเขาไปซ่องเก้าบ่ธรรมดาเด้
อ่า
มันจะได้ออกรายการ
เอามันออกรายการไหนอีฝ่าย
รายการดัง
รายการอย่าง
คนคนลิง
ปากบอก
ตอนอะไรก็เต็ม ตอน กูเรียกตัวมึงกูเห็นภาพมึงในหนังสือพิมพ์อยู่
ภาพไหนภาพไหน
เออ
ไปไหน
ตอนผ้ากันโดดทุกๆส่งใส่หั่นน่ะ อยู่ลพบุรีนั่นน่ะ เฮ็ดเองแรงอยู่โอ้ยกูกูเอ้ยกูจะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะนั่งด้วยกันดีๆค่ะอย่าทะเลาะกันค่ะ
ก้อนกูสิโห
อย่าทะเลาะคุณยายนั่งเลยค่ะยายแหลม
ที่ว่ากูอีกแมนบอบักโปก มึงจ้องหน้ากูมึงจะว่ากู
นี่แหละมึงอย่ามานั่งนะโมเด้อ
มานั่งใส่
พุ่นมึงไปโหนสลิงอยู่พุ่น
แม่มึงตีไฟกับซอดกูตายท่านตัว
อ้าวตายโลดมันจะได้ยิ่งแขวอีปอบ
พอพอ
เอาอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันค่ะนั่งด้วยกัน
โอ้
ที่นั่นหายไปไหน
ต่อ
ย
เนี่ย
ไม่ยังอีก
นั่นแล้วเว้ย
เนี่ย
อ่าต่อไปคนสุดท้ายยายจื้นเอายายจื้น
มาแล้วค่ะ ก็ต้องเอิ้นล่ะค่ะเลี้ยฉันผู้สุดท้ายล่ะ
โอ้อ่ามาแล้วก็ดีตรวจเลยละกันอุจจาระล่ะคะ
จ้า โอ้เนี่ยตายห้าเขาเนี่ยเรื่องนี้
ไม่ยังบาด
นั่นเห็นไหมล่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
คุณยายเข้าใจผิดหรือเปล่าคะให้เอาอุจจาระมาส่งค่ะ
เอามาอยู่ค่ะ
คู่ยังละหัน
คู่ขี่
ปาดก็มาหลายที
โอ้ยฉันเป็นหัวหน้าคุ้มแหม ยากตัวแต่ละคนสิไปใส่มาใส่กันยากตายแต่น้ำฉันเนี่ย
ไม่ยัง เออ
ผู้นั้นติดธุระผู้นี้มาว่าได้ฝากขี่แน่พะนะ
เฮ็ดได้สิฮู้ว่าขี่ไผบาด
ไปยังสิบ่ฮู้เนี่ยขี่ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
นี่ขี่กำนัน เนี่ยเนี่ยเห็นว่าเขาเขียนชื่อติดหัวขี่ไว้อยู่หันน่ะ
โอ้ย
มันรวมกันอยู่ในนี่เบิด
เออ
มึงคือบอกคนเล่ให้มันเข้ากันจัง
ตาย โอ้ยเป็นผู้เดียวเป็นเบิร์ดบ้านตัวเนี่ย
หมอยานจีตัว
ดี
ยายน่ะเล่นอะไรไม่รู้
ดีดีแต่ว่าข่อยแยกขี่ข่อยไว้ตั้งหาก
อ่าอ่าอ่ามาส่ง
โอ้ติ โอ้
โอ้ย ปาดขี่มึงติหัน
อุ้ยอีนี่เอา อีนี่เอาของแท้มาเล่นเลยเว้ย
จีแมนก็ดอกมันมีพักเกษตรน้ำอยู่
เอากูเห็นขี่นี่กูคือเป็นแนวนี้บาดเนี่ย
เป็นยังอ่ะ
เป็นหยัง
กูหิวเข่าวสันดิ
ยายยาย
จ้า
พอพอเอาใส่กูโอ้ย
ห้ามโคเล่นะ
โอ้ยตายตายตาย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้
อร่อยไหมคะ
<laughs> ขมขม
อ่ะเดี๋ยวคุณหมอตรวจหน่อยแล้วกันค่ะ
ค่ะตรวจเลยค่ะจะได้เสร็จโอ้ยค่ะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ยโอ้ย
เออ
โอ้ย
ยัง
เออ แห้งเลยได้หมอฟองคู่เลย
แน่
ไม่มีครูค่ะมีแต่หมอค่ะ
เอาราชการคือกันนั่นตัว
เพื่อนแนวเบาเนาะ
ได้ อ่ะยายจื้นคะ
จ๋า
ถามหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยยายจื้นรับประทานอาหารยังไงคะ
เอาใส่ปากค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าชอบรับประทานอาหารประเภทไหน
โอ้ยฉันชอบที่สุดนั่นคือสมปลาน้อยค่ะ
ค่ะ
เออสมปลาน้อย
ค่ะ
เพิ่นปลายังเห็ด
โอ้ยบ่มีผู้ใดเอาปลาว่านมาเฮ็ดสมปลาน้อยหรอก ตั้งถามบ่ฮู้จัก
ปัญญาว่าไปสอบไม่ได้หยังพ่อไงลี่
สมปลาน้อยเขาก็เอาตัวน้อยๆเนี่ยปลาขาวน้อยปลาซิ่วปลาอีดไปจังสันแล้วซุปมันไงเขาก็เตะทิมไปพุ่นเนาะ
โอ้ย อืม
คุณยายกินกินแบบสุกๆใช่ไหมคะ
เออ
บ้าจีสิมาสุกจังไดเขาก็ว่าหมกปลาซิ่วเท่าไหร่เว้ย
เอา
กินยังไงสั
อ้าวเขาคั่นให้เม็ดสมปลาน้อยแล้วเขามาเทใส่ถ้วยแม่นบ่ล่ะ
เออเออเออ
เออ
เออเขากับปั้นคำคอแงนๆเนี่ย
เออ
น่ะ
จำเปะเปะเปะ
เออ
ตุยให้มันติดคำเขาใส่ปากกับยำเนาะค่ะคำที่สองคำมันก็ยัง
เออ เอามือเห็นยังหัน
ปั้นทาให้คำอยู่ในปากลงคอก่อน
โอ้ย ติดคอตายเนี่ยแม่สะบเอิญกูจะค้ำเนาะสู่
ตุยคำที่สองบัดนี้มีบักพริกหน่อยหักโปะใช่พร้อมได้บัด
นั่น
ครับก็เป็น มาซื้อสมปลาน้อยบ่คะ สองห่อละค่ะ
สองห่อ
อยู่นี่ไม่ตะหมกหม่ำออกก่อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันสมปลาใหญ่นี่มีบ่
โอ้ยมีคือการเขาเอาปลาตะเพียนมาเฮ็ดนั่นโอ้ยโตแดงจึงคือสีกหนังออกที่ไหนพอข่อยอืมมีส่วนผสมมันมันสิมีกระเทียม
เออ เออเออ เออเออ
มีบักพริก
อืม
อยากให้มันแสบไม่จังน้อยก็หยอดผงชูรสนิดนึงข้ามเขาใหญ่ๆก็ตุ๋ยเลยเอาตะตอนมันนั่งกินแล้วว้ายสุดยอด
ไอ้เดี๋ยวอันลาบปลาเนี่ยเคยกินบ่ลาบ
เออ
โอ้ยนี่แหละแห้งแซ่บฉันก็แห้งมากคือกัน
ปลา ลาบปลาเนี่ย
เออว่างไปยกสะดุ้งน้ำเขานั่น
ต้มซะก่อนมันบ่
โอ้ยบ้าเอ้ยพระสิไปต้มเสียรสชาติก็เรียกเอาปลาขาวซุ่มตัวงามๆมาตัดหัวออกทาเก็ดดีๆฟัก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 แหลกแน่บ่แหลกแน่ก็เขาคั่วหัวหอมบักพริกบักหน้าบีบใส่จังหน่อย
นี่ไหนสัน เออ เออ
ผงชูรสหยอดมันไม่ใช่
เออ
ก่อนสิกินแท้
ไอ้ที่ไหน
อืม
เราขาวจักน้อยหนึ่งเด้อ
อ่า
จอกลงจากเคิงแก้วบ้าว่าพ่อใจแมงหล่นหล่นบันโจ อึบเข้าไปที่ละบัน
เออ นั่น
อ๋ออ๋อยาย
โอ้ย
ยายจื้นเป็นอะไรคะเนี่ย
สมัครเหล่าขาวอ่ะ
ก็หูว่ามันกินยากมึงก็ผสมเอ็มร้อยห้าสิบไปจะขวด
เฮ้ยมันบ่ทันได้ผสมมันหิวแห้ง
อืม อืม
ว่าแต่เหล่าขาวดาดแล้วซ้ำนี่พญาติกระตายค่ะตุยเลยค่ะลาบสุดยอด
ไม่ไง
อืม
เออคันคันบ่มีปลาลาบคันบ่มีสมปลาน้อยกินหยังมัน
เอากับปลาแดกอยู่ในครัวนั่นดิ
ปลาแดก
ไปตักมาทำไมเสียวตัวใหญ่ปานใดก็ได้ตัว
เออเออ
เออเอามาใส่จานดีๆกับบีบักนาวหาดผงชูรสหยอดจังน้อยคำของยังไงฟอดลงทำไมแป๊บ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 เดี๋ยวแม่นอนลงจังสิตัว กินได้คือกันฉันกินง่ายๆ
อ๋อ
อ๋อดีดี
ค่ะ
อ๋อปกตินี่คุณยายรับประทานปลาสุกๆดิบๆแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะ
จ้าฉันชอบชอบ
อืม
อืมแล้วคุณยายนี่ปกติขับถ่ายยังไงคะ
เบ่งออกค่ะ
บอกแล้วอย่าไปถามมัน
เนี่ย
โอ้คุณยาย
โอ้ฮะลังเทียกับบ่ได้เบ่งค่ะ
อ่ะแล้วเป็นยังไงคะ
โอ้ยกำลังสีนั่งร่องค่ะจากพุ่นไปทั้งหลังพุ่นค่ะ
อะไรคะคุณยาย
ฉี่จากเลยค่ะ ตั้งแต่วังไปเกี่ยวเขาน้ำเขาวังนาเกี่ยว
ค่ะ
เออเออ
เขานั่นฉันน่ะไปโรเด่นย่างใส่โรเด่นแกให้หน้านั่น
แกให้นะ
เออลก
คนคนบ่
บ่ได้ก้นยาก
ยังไง
ลกเอาหัวยานั่นมองกอเขานั่นพวดขึ้นมามันจะเป็นหลุมอ่างมางอยู่หันแม่นว่าล่ะ
เออ เออ
จังกะใส่โลดแล้วค่ะ
นั่งเลย
ถ้าได้ยินเสียงขวาคาขวาคาเขาก็หมอบลงจากน้อยตัวยันก็สิ
เออ
ขวาคาขวาคาขวาคาไม่ให้ก็หมอบลงติดพื้นกัน
เออ
มันคือบนนี้จักเทียแจ้งเงยหน้าขึ้นโอ้ยกล้วยน้อย
เออ
มันมาจอบเบิ้งข่อยขี่ไหม
เออ
ดีแล้วแล้วก็สบายแล้วแต่เศร้าหญ้าแถวนั่นแหละค่ะปุ่มเช็ดเช็ด หล่อแน่ว่าแหละนอจกดากงางเลยเอา สบาย
บ่ล้างเลย
บ่ล่างแล้ว
อืมย้ำกินข้าวเพียงไรสัน
แล้ว น้ำกินเขากับมือเซยหัวเราดมพ่อไปเลย
แล้วอุจจาระทิ้งไว้อย่างนั้นเหรอคะ
แล้วขี่
ไหวลืมข้าวตัวทำลายหลักฐานพร้อมตัว
เพียงไหน
เอาหญ้าที่เขาลกคืนนี่ได้จับฟาดลงทำไมเป๊ะลงมันกันแล้วต้นต้นไป
ฟาดลงแห้งอ่ะนะ
เออ
แล้วขี่ไปใส่บัตร
เต็มโตพี่เบิร์ดแล้วอะ ยางมาหอดเทียงหน้ากันโอ้สาน้ำตะนิดเล่นกันหน้าตา
โอ้ย
โอ
โอ้ยอี้สานทัดกรณีเลย
คุณยายคะ
ขา
ถึงแม้คุณยายจะไปทุ่งนาเนี่ยก็ต้องทำส้วมไว้นะคะ
อืม
โอ้ยสัวสีได้ฉี่มันก็ฉี่แต่ก้อนเท่าไหร่เฮ็ดสวนบ่ท่านแล้วหรอก
ไม่ใช่ปวดแล้วค่อยทำค่ะหมายถึงว่าทำไว้เป็นการถาวรเลย
นี่อะไร โอ้เฮ็ดสวมใส่ตรงหน้าเลย
อืม
ใช่แล้วไม่งั้นคุณยายเนี่ยก็มีอัตราเสี่ยงจะเป็นพยาธิใบไม้ในตับนะ
อ้าว
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับไปนี่ไปทำส้วมเลยละกัน
บอก จ้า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 
ค่ะเดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้นะ
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวมานั่งเลย
ค่ะเดี๋ยวคุณยายไป
จ้าจ้า
อ๋อยาย
มาพี่มาพี่
จ้า
ไม่ใช่นั่งทางโน้นคุณยายต้องนั่งทางโน้นค่ะ
นั่ง เอาคือบ่ให้มานั่งน้ำมูเขา
เออ
ก็คุณยายรับประทานอาหารก็ไม่เหมือนคนอื่นเข้าส้วมก็เหมือนคนอื่นเป็นแบบ วี ไอ พี ไงคุณยายทางโน้นทางโน้น
อืม
สมน้ำหน้าชูโรดชูบ่กินคือกูหลาย
อ้าว
อ่ะ
เอามันเหลืออยู่
กูได้นั่งร่วมกันบ่
มันเหลืออยู่ช่องห้าบ่มีผู้ใดอยู่จุน โอ้ย
อ่า
โอ
ค่ะเรียบ้ร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณหมอแอมนะคะสรุปผลตรวจสุขภาพวันนี้นะคะแล้วก็ให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ
ค่ะ จากการที่ซักประวัติแล้วก็ตรวจสุขภาพของคุณยายเมื่อสักครู่นะคะ
จ้า
ปรากฏว่าคุณยายจื้น
ค่ะ
มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับสูงที่สุดเลยนะคะ
โอ้โห
นาน
เพราะว่าคุณยายชอบทานปลาดิบหรือปลาที่ปรุงสุกๆดิบๆ
เออ
นาน
คะ
อุ้ยมื้อเช้านี่ใครแน่อยู่ไปแต่เช้ากินสุกอยู่ปลาตัวนั้น
ฮะ
กิน
กินอยู่ใส่กินอยู่ใส่
ปลาอะไรคะ
กินอยู่ตลาดสดแล้ว
โอ้ปลาปลาปลาดุกบ่
บ่
ปลายัง
ปลาต้องโก
โอ้ย
ปลาท่องโกเป็นขนมนะคะ
สุกอยู่
คุณยาย
ว้า
อืม
นะ อ่าถ้าสมมุติว่าคุณยายเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับ แล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ย อาจจะทำให้กลายเป็นมะเร็งตับได้เลยนะคะ แล้วถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลย
โอ้ยอีจืดมึงสิไปให้มึงสิไปซีเรียสวอรี่ทำไม
ที่เด็ดจังไหนอยู่บ้านอยู่ช่องกูบ่เคยเป็นโรคพยาธิแม่แม่ในตับกูมาหาหมอกูเป็นซ้ำไปเลย
ว่าต้องไปหาดอกหมอนั่น
ไม่หยัง
พยาธิใบไม้ในตับ
แก้จังไหนเอา
ง่ายๆนึง
เฮ็ดจังไหน
มึงไปเอากินนู่นมาหลายๆตัวนั่น
แม่งกินนู่น
มึงอย่าให้มันตายเด้อ
จังไหนอ่ะบัด
คอยกืนลงไปหลายๆตัว
เออ
มันไปอยู่ในท้อง
เออ
มันก็สิกินใบไม้ออกจากตับเฮา ดีวะ
สวดสิฮอดสวดสิฮอดใบไม้กูย่านเลือกใกล้ตายก่อนหมู่
ยายไม่ใช่นะคะ
เฮ็ดได้